สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้อมพาท่านผู้ชมมาเก็บเห็ดขาเหลืองหรือว่าเห็ด สีน้ำตาลหรือว่าเห็ดซุปปิโรวาเวโรที่คนฟินเรียกกันนะคะ วันนี้มาแก้มือค่ะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้มาถึงป่าเมื่อตื้อ วันนี้เลิกงานมาถึงบ้าน รีบกินข้าวแล้วก็เข้าป่าเลยค่ะ แต่ก็ วันนี้พอเข้าป่าฟ้าปิดนะคะ ฟ้าไม่มีแสงแดดเลย แล้วก็มีฝนโปรยปลายลงมานิดหน่อย ต้อมก็เลย ต้องรีบถ่าย วิดีโอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันจริงๆ แล้วต้อมจะไปอีกป่าหนึ่งนะคะ แต่ว่ากลัวฝนจะตกก่อนก็เลยเข้าป่านี้ก่อน อันนี้เป็นเป็นที่ต้อมเก็บบ้างแล้วนะคะ ตัวนี้จะอ่อนสวยค่ะท่านผู้ชมตรงป่าตรงนี้จะเป็นป่าแห้งนะคะ ป่าแห้งเป็นป่าลูกแดงค่ะ ป่าป่าผลไม้ลูกแดงหรือปั้วลูกกาหรือหรือหรือหมากแดงหรือเรดเบอรี่นะคะ มันก็เลยค่อนข้างจะแห้งหน่อย ยังมีอยู่นะคะ ต้อมก็ยังเก็บอยู่นะคะท่านผู้ชม ชื่นใจนะคะ อมเปรี้ยวอมหวาน ดูเห็ดกันค่ะท่านผู้ชม ป่าแบบนี้ มันจะมองยากมากเลย เดี๋ยวท่านผู้ชมจะมองเห็นไหมนะ ตรงนี้ค่ะ ต้องหันกล้องนิดนึง ลำบากหน่อยเด้อท่านผู้ชม ไม่มีตากล้องไม่มีใครถ่ายให้ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม มันเป็นเห็ดนะคะ แต่ว่าทั้งใบไม้ แล้วก็เห็ด สีเดียวกันเลยค่ะ จะมองไม่ค่อยรู้เรื่อง ยิ่งอากาศไม่มีแสงแดดนี่ยิ่งยิ่งจะมองไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ ต้อง มองนานๆ แยกระหว่าง ใบไม้กับเห็ด อันนี้ยังอ่อนๆอยู่เลยนะคะ ท่านผู้ชมยังยังไม่โตเลย แต่ก็ดีค่ะ กำลังกินอย่างนี้ เก็บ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 ค่ะ วันนี้คงจะไม่กลับมืดเหมือนเมื่อวานเนาะ เมื่อวานนี้เล่นซะ มองไม่เห็นเลยค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ใช่นะคะ ลำบากทั้งคนถ่ายวิดีโอทั้งคนดูวิดีโอเนาะ ตาลายหน่อยก็อดทนเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมจ๋า นี่ค่ะ มองเห็นบ่เนาะ ขามันจะอยู่เป็นกลุ่มๆนะคะ ถ้าพวกที่อยู่เป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยจะเก็บได้ไวค่ะ ถ้า ต้นที่แบบเอ่อเห็ดที่มีอยู่แบบดอกหนึ่งที่หนึ่งดอกหนึ่งที่หนึ่งอย่างนั้นจะเก็บช้า พวกนี้จะอยู่เป็นกลุ่มนี้จะจะเก็บได้ไวค่ะ จะมองไม่ค่อยเห็นแล้ว ใบไม้มันกลมกลืนกันค่ะ อันไหนที่เล็กมากต้อมก็ไม่เก็บนะคะ ทิ้งไว้ ตัวเองอาจจะได้มาเก็บอีก หรืออาจจะไม่ได้มาก็ไม่เป็นไร ให้มันได้มีเชื้อ ขึ้นในปีต่อไปค่ะ เห็ดพวกนี้ถ้าเขาเคยขึ้นที่ไหนเขาก็จะขึ้นทุกปีนะคะท่านผู้ชม ซุปปิโรวาเวโร เห็ดขาเหลือง หันตรงนี้อีกค่ะท่านผู้ชม จ๊ะเอ โอ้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 ยโอ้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 ย มองเห็นบ่ มองเห็นบ่คะท่านผู้ชม เห็นนะเนาะ อืม จะได้วิดีโอแต่ละอันนี้ก็ หัวคว่ำหัวสักเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดจ้า เห็ด ไม่ใช่ยายฉิมเก็บเห็ดเด้อ ยายต้อมเก็บเห็ดค่ะ เก็บเห็ด เก็บเห็ดจะเอาไปขายวันหยุดค่ะท่านผู้ชม ได้เก็บเห็ดนี่มีความสุข ยิ่งมีความสุขหลายได้ไปเก็บ ได้ขาย ให้ขายได้แถมให้คน แก่เห็นคนแก่ยิ้ม เห็นคนแก่หัวเราะ เห็นเขามีความสุข มีความสุขไปกับเขาดีใจค่ะ ขายบ้างแจกบ้าง อยู่ใกล้ๆกล้องนี่ก็มี เอาไปย่าง แล้วก็ทำเหมือนซุป ซุปถั่ว หรือว่าซุปมะเขือ เหมือนซุปถั่วใส่เห็ดกระด้างนะคะพี่น้อง แซ่บแซ่บ แต่ก็บ่ค่อยมีเวลาทำกินค่ะ แต่ละวันนี้งานหลายหลายทั้งงานหลวงงานลาดงานส่วนตัว เจ๊ะแจ๊ะไปหมด นะ หันมาทางนี้อีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มันมีบ่เนาะ มันมีบ่เนาะ โอ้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 เห็นไหมคะท่านผู้ชม นี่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  ตรงนี้ก็มี นี่ค่ะ นี่มันแอบอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ จะกลมกลืนกันมากกับใบไม้ ถ้าสายตาไม่ดีนี่ มองไม่เห็นเลย <laughs> โอ้ย ตรงนี้ก็มีค่ะท่านผู้ชม ดูนะคะ ตรงนี้ก็มีค่ะ ต้องขอมีด ขอเอามีดจืดๆหน่อย ยังไงเอ่ย ก็ทั้งหญ้าทั้งสาหร่ายก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวต้อมเอาไปเลือกอีก เอาไปบ้านแล้วก็ไปเลือกอีกครั้งนะคะ โอ้ดูอาการแล้วไม่ได้ไปไกลแล้วท่านผู้ชมจ้ะ เต็มถังนี้ก็ประมาณ ประมาณหนึ่งพันบาทบ้านเราเด้อท่านผู้ชม ทำไปแล้วเนาะทันมีโอกาสเพราะว่าอีกไม่นานถึงจะมีเห็ดเยอะแค่ไหนถ้าหิมะลงก็หมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์ที่จะเก็บนะคะ คือถ้าหิมะลงเนี่ย ตัวเห็ดเนี่ยเขาจะเป็นน้ำแข็งทันที พอเขาเป็นน้ำแข็งเราจะมามาหยิบมาจับไม่ได้นะคะมันจะหักไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นน้ำแข็งแล้ว มันก็จะเน่า คือถ้าน้ำแข็งละลายมันก็จะดำแล้วก็เน่าเลยก็คือใช้ไม่ได้ณช่วงนี้เวลานี้ถ้ามีโอกาส ก็ต้องรีบเก็บรีบทำรีบหาเพราะถ้า เข้าฤดูหิมะหิมะมาแล้ว ต่อให้คุณขยันยังไงคุณก็ทำอะไรไม่ได้หรอกคุณก็ต้อง พักผ่อนนอนหลับอยู่กับบ้าน มันทำอะไรไม่ได้เลย โอเค ท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้ว เจอกันคลิปหน้าค่ะฝนอาการจะตกแล้วค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะเริ่มเริ่มฟ้าเริ่มที่จะ มัวแล้วมืดมืดหน่อยแล้วนะคะ เพราะขณะนี้แค่ประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งแต่ฟ้าปิด ฟ้าไม่ไม่ไม่มีแสงแดดเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะท่านผู้ชมแล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ เอาผลไม้หมากแดงไปรับประทานค่ะไปชิมนะคะ สวยนะคะท่านผู้ชมโอ้ยมืดตื้อๆอีกละภาพมืดนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอลาก่อนนะคะแล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย